สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมีต้นไม้มาแนะนำอีกหนึ่งต้นแล้วค่ะ คุณผู้ชม เจ้าต้นนี้น้องเขามีชื่อว่าออมมณีนะคะ ออมมณีออมมณีน้องจะมีใบลักษณะเป็นใบยาวๆประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับพวกตระกูลเงินไหลมาใบนะคะ แต่ว่าน้องออมมณีเขาใบจะเล็กกว่านะคะและเส้นกระดูกใบจะออกมาเป็นแดงๆนิดๆนะคะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ออมมณี นี่ค่ะ ลักษณะใบก็จะแหลมยาวอย่างนี้เลยนะคะออมมณี ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีแล้วไม่รู้จักชื่อนะคะ ทีแรกป้าพรก็ไม่รู้จักหรอก ก็ถามที่ร้านเขา ก็ยังว่า เอ๊ะเจ้าต้นนี้มันชื่ออะไรเนาะนะคะ แล้วก็เป็นสรุปว่าได้ชื่อมาว่าน้องเขาชื่อออมมณีนะคะ นี่ใบเขาก็สวยดีนะคะ ใบเป็นเล็กๆน่ารักน่ารัก ต้นก็เป็นพุ่มเตี้ยๆ ไม่เกิน1ฟุตค่ะ ประมาณสัก20เซนนะคะ เหมาะสำหรับการตั้งในบ้านด้วยนะคะ นี่ตั้งในบ้านแต่ว่าต้องผู้ชมต้องเอามาโดนแดดบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในบ้านตลอด นะคะ นี่สวยๆค่ะน่ารักน่ารักนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ออมมณี นี่ นะคะ ใบเขาก็จะเป็นเหมือนใบทั่วๆไปไม่เหมือนกับออมเพชรนะ ออมเพชรใบเขาคล้ายกำมะหยี่นะคะ แต่นี้ใบก็เป็นลื่นๆนะคะ คุณผู้ชมลักษณะใบนะคะคุณผู้ชมบ้านท่านใดนะถ้ามีนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อว่าชื่ออะไรก็ลองไปดูนะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูใบนี้ชัดกว่า นี่นะคะ ลักษณะใบกระดูกใบจะเป็นแดงๆนะคะ แล้วก็หูเขาจะเป็นยาวๆชิดๆกันอย่างเงี้ยนะคะ ใบแคบๆไม่กว้างนะคะคุณผู้ชมลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลักษณะใบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้นเขาไม่สูงมากนะคะ ไม่ใช่เงินไหลมานะคะคุณผู้ชม เงินไหลมามันจะเป็นใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้มาแนะนำน้องออมมณีนะคะ น้องออมมณี ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือบางคนเขายังไม่รู้จักเหมือนป้าพรเลยแรกป้าพรก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นะคะ ก็โอเค คราวนี้เป็นที่รู้กันแล้วเนาะว่าน้องชื่อออมมณี ถ้าใครมีก็ออมมณีเลยนะคะ ชื่อดีด้วยออมมณีนะคะเหมาะสำหรับ ซื้อไว้ประดับบ้านแล้วก็ชื่อเขาเป็นสิริมงคลด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ